ก็มีโอกาสได้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเนาะในพระธรรมกิจการเนาะบทที่ 28 เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เปาโลเนี่ยกับคนในเรือ เรือแตกเนาะแล้วก็มาติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่า เปาโลเนี่ยสามารถวางมือรักษาโรคคนป่วย ให้หายเนาะแล้วก็มีคนต่างๆก็มารับการรักษาโรคและก่อนที่เปาโลเนี่ยจะออกเดินทางกลับ ก็มีคนในเกาะนั้นเนี่ยก็เอาของที่จำเป็นเนี่ยมาใส่ไว้ให้ในเรือของเปาโล ก็เลยทำให้บุ๋มคิดถึงเหตุการณ์ตอนหนึ่งที่ว่าพระเจ้าก็ได้จัดเตรียมสิ่งที่ดีไว้สำหรับบุ๋มเนาะก็ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ตอนที่ บุ๋มเองเนี่ยก็ อยากจะย้ายไปอยู่ หอพักด้านนอกเนาะแต่เวลานั้นน่ะพระเจ้าบอกบุ๋มว่ายังไม่ให้ไป เพราะว่าบุ๋มเองเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ดีกับคนในครอบครัวไง คือตอนนั้นเนี่ยอยากออกไปเพราะว่าแบบ แอบ <laughs> แอบเบื่อคนในครอบครัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะเบื่อผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ คือท่าทีเรายังไม่ถูกต้อง พระเจ้าก็บอกว่ายังไม่ให้ออกไป แต่พอมาถึงเวลาที่จะต้องออกไปเนี่ยเราก็รู้สึกโอ้พระเจ้าไม่อยากออกไปแล้วอะรู้สึกเป็นห่วงคนที่บ้านเนาะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือเป็นการรับรองจากพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าให้ออกไป ก็คือปรากฏว่าสิ่งที่พระเจ้ารับรองก็คือ บุ๋มเนี่ยไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะ ตู้เย็นก็ไม่มีทีวีก็ไม่มี อะไรนะกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าว อะไรก็ไม่มีสักอย่างนะ แล้วก็ปรากฏว่าก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะย้ายออกหอ แล้วก็เป็นหอเดียวกันกับที่บุ๋มจะเข้าไปอยู่นั่นพอดีเลยอะคือมันเวลามันเป๊ะกันพอดี คือเขาจะออกในเดือนที่บุ๋มจะเข้าอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกบุ๋มว่าบุ๋มพี่อ่ะ คือไม่อยากขนของออกไป ขอบุ๋มช่วย พี่ขอฝากของนี้ ไว้ก่อนได้ไหม คือบุ๋มงงอะฮะฝากของไว้ก่อนเลย คือเป็นอะไรที่เรา คือเราเป็นสิ่งที่เราจำเป็นเราต้องการ <laughs> จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็เตรียมไว้ให้เราพอเหมาะพอเจาะในเวลาที่เราต้องการ แล้วก็เมื่อเราเลือกที่จะทำตามเสียงของพระเจ้าเนาะก็คือ ย้ายมาอยู่หอในเวลาที่เหมาะสม ไม่ได้เลือกทำตามใจตัวเอง พระเจ้าก็ทรงรับรองเรา ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะ ให้เราเลือกทำตามเสียงของพระเจ้ามากกว่าเสียงของตัวเรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ